ทำไมแมวตัวหนึ่งถึงนั่งเฝ้าท่อระบายน้ำทั้งวัน ไม่ขยับไม่แม้แต่จะหันไปมองใคร จนกระทั่งมีคนเปิดฝาท่อนั้นออก แล้วทุกคนในหมู่บ้านถึงกับพูดไม่ออก เกิดอะไรขึ้นใต้ท่อ แมวตัวนี้กำลังปกป้อง หรือเตือนอะไรพวกเรา เรื่องแมวเฝ้าท่อทั้งวันพอเปิดออกสิ่งที่เจอทำให้ทุกคนตกตะลึง เช้าวันนั้นอากาศเย็นผิดปกติ หมอกจางๆลอยต่ำปกคลุมถนนสายเล็กในหมู่บ้านเงียบสงบ เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วคล้ายปลุกชีวิตให้ตื่น แต่ยังมีบางสิ่งที่เงียบเงียบเกินไป แมวดำตัวหนึ่งนั่งนิ่ง ตรงปากท่อระบายน้ำเก่าๆที่ขึ้นสนิม ขนของมันฟูขึ้นเล็กน้อยราวกับรู้สึกถึงอันตราย ดวงตากลมโตจ้องเขม็งไปในความมืดภายในท่อ มันไม่ร้องไม่ขยับ เพียงเฝ้ามองเหมือนรออะไรบางอย่างกลับขึ้นมา ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็น จากเช้าจนสายแมวยังไม่ยอมไปไหน หญิงชราเจ้าของบ้านเดินเข้าไปใกล้ เธอก้มลงฟังเสียงจากในท่อ เงียบสนิท ไม่มีเสียงน้ำไหลไม่มีเสียงแมลง มีเพียงกลิ่นอับชื้นแปลกๆที่โชยขึ้นมา เธอขอให้คนในซอยมาช่วย ชายหนุ่มสองคนรีบยกฝาท่อขึ้นอย่างระมัดระวัง ทันทีที่เปิดออก กลิ่นเหม็นเน่าแรงทะลุขึ้นมาทำเอาทุกคนผงะ แมวกระโดดถอยหลังทันที แต่ยังคงจ้องไม่วางตา ภายในท่อมืดสนิท แสงไฟจากโทรศัพท์ส่องลงไปเห็นเพียงน้ำขังขุ่นข้น และบางอย่างที่ลอยนิ่งอยู่ด้านใน บางอย่างที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น มันคือหุ่นตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่ง แต่ใบหน้าถูกเขียนด้วยสีแดงรอยยิ้มบิดเบี้ยวราวกับหัวเราะเยาะ ตาทั้งสองข้างของมันเป็นตาคน ใช่ มันไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่ของเล่น แต่เป็นดวงตาจริงมองกลับขึ้นมาจากในท่อ ทุกคนเงียบงัน หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินกันเอง แมวส่งเสียงครางต่ำดวงตาหรี่ลง ราวกับเตือนว่าอย่าเข้าใกล้กว่านี้ และทันใดนั้นจากในเงามืดด้านล่าง เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆแผ่ว ฮ่าฮ่า คล้ายเสียงหัวเราะของเด็ก เสียงที่ไม่ควรมีในท่อมืดใต้ดิน เสียงที่แฝงด้วยความเย็นเยือกจนขนลุก ชายหนุ่มคนหนึ่งรีบปิดฝาท่อ มือของเขาสั่นเหงื่อไหลอาบขมับแม้อากาศจะเย็น หญิงชราถอยหลังไปสองก้าว เธอกอดอกนั่นใบหน้าซีดเผือด มันคืออะไร เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆแทบเป็นเสียงกระซิบ ไม่มีใครตอบ เพราะไม่มีใครอยากรู้คำตอบจริง ฮ่าฮ่า แมวยังนั่งอยู่ตรงเดิม แต่หางของมันพองฟูตาเบิกโพลง ทันใดนั้นเสียงเคาะดังขึ้นมาจากใต้ฝาท่อ ทึง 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 สามครั้งช้าชัดเจนและตั้งใจ เหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างใต้ เหมือนมันยังไม่ไปไหน ชายหนุ่มที่ยืนใกล้ที่สุด หายใจถี่มือคว้าโทรศัพท์เพื่อจะถ่ายภาพ แต่หน้าจอกล้องกลับไม่ติดอะไรเลย ภาพกลายเป็นสีดำมีเพียงคลื่นรบกวน ไม่ไหวแล้วเขาพูดออกมาเบา ฮ่าฮ่า ก่อนจะถอยห่างจากฝาท่ออย่างรวดเร็ว แมวยกหางขึ้นสูง ขู่เสียงต่ำแล้วกระโจนหนีหายไปหลังพุ่มไม้ ฝาท่อยังคงปิดอยู่ แต่ทุกคนรู้ดีว่ามันไม่ได้จบตรงนั้น ในคืนนั้นเอง เด็กหนุ่มคนหนึ่งในละแวกบ้านได้ยินเสียงแมวร้อง ไม่ใช่เสียงร้องธรรมดา มันยาวสูงและแฝงความเศร้าแปลกประหลาด เขาเดินตามเสียงไปจนถึงหน้าท่อระบายน้ำ เสียงเงียบไปทันทีที่เขาหยุด เขามองไปที่ฝาท่อ แล้วเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆใต้ช่องตะแกรง เป็นเงาคล้ายมือเหล็ก ฮ่าฮ่า ที่ขูดเบาๆไปกับฝาเหล็กวนไปวนมา เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและอยู่ใกล้กว่าเดิมมาก เด็กหนุ่มยืนนิ่ง เท้าของเขาแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงหัวเราะยังคงก้องอยู่ในหัว แผ่วเบาแต่เหมือนลอยอยู่รอบตัว ลมหายใจเขาเริ่มสั้น ฝ่ามือเย็นเฉียบขนทั่วร่างลุกชัน เขาไม่อาจละสายตาจากฝาท่อ แม้หัวใจจะร่ำร้องให้วิ่งหนี แล้วเงานั้นขยับอีกครั้ง นิ้วเล็กๆสีซีดลากไปตามขอบเหล็ก มีรอยเล็บเป็นทางยาวเหมือนของคนที่อยู่ข้างใต้ ราวกับกำลังขีดเขียนบางอย่าง เขาก้มลงมองใกล้ ฮ่าฮ่า แสงจากไฟถนนรีลงพอดีแสงแฟลชจากมือถือดับวูบ ทุกอย่างมืดลงเพียงเสี้ยววินาที แต่เพียงพอให้เขาเห็นดวงตาคู่หนึ่ง มันจ้องมาที่เขาจากใต้ฝาท่อ กลมโตไม่มีเปลือกตาและไม่กระพริบเลยแม้แต่น้อย ดวงตานั้นไม่ใช่ของแมว ไม่ใช่ของมนุษย์แต่บางสิ่งที่อยู่ระหว่างนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันกลับทันทีแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเสียงลมหายใจของใครอีกคนอยู่ใกล้หูเขามาก ใกล้เกินไปทั้งที่เขาอยู่คนเดียว เขาหันกลับไปมองท่ออีกครั้ง แต่ดวงตาคู่นั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่ามืดมิด เยือกเย็น และความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากข้างใน ในเช้าวันถัดมา เด็กหนุ่มไม่ได้อยู่ในบ้านของเขาอีกต่อไป ไม่มีใครเห็นเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาออกไปตอนไหน แต่มีแมวดำตัวเดิม มานั่งเฝ้าหน้าท่อระบายน้ำอีกครั้ง เงียบนิ่งและจ้องเขม็งเข้าไปข้างใน เหมือนเมื่อวันก่อนทุกประการ แสงแดดยามเช้าสาดลงบนขนแมวดำ แต่มันไม่ขยับไม่แม้แต่กระพริบตา มันจ้องจ้องลึกลงไปในช่องท่อ เหมือนกำลังรอฟังอะไรบางอย่าง ชาวบ้านเริ่มสังเกตอีกครั้ง ทำไมมันถึงกลับมาที่เดิมในท่าเดิม หญิงชราเจ้าของบ้านเดินออกมาอย่างระวัง เธอหยุดยืนห่างจากท่อไม่กล้าเข้าใกล้ ความเงียบรอบตัวดูหนักอึ้ง ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงนก แม้แต่เสียงลมก็หายไป แล้วแมวดำก็ส่งเสียงร้อง เสียงนั้นไม่เหมือนแมวทั่วไปมันยาวต่ำและสั่นเครือ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ทุกคนเงียบสายตาจับจ้องไปที่ท่อ แล้วฝาท่อก็ขยับ เล็กน้อยแต่ทุกคนเห็นมัน ไม่มีใครอยู่ใกล้พอจะสัมผัส แต่มันขยับเองอย่างช้า ฮ่าฮ่าแมวกระโดดถอยหลัง ขนฟูหนวดชี้ตรงดวงตาขยายโตเต็มที่ เสียงโลหะเสียดสีกับปูนดังครืดเบา ฮ่าฮ่าฝาท่อเปิดออกเพียงแง้มเล็กน้อย เงามืดข้างใต้เคลื่อนไหว ไม่ชัดเจน แต่มองเห็นว่ามันมีรูปร่าง บางสิ่งกำลังคลานขึ้นมา ช้าช้ามากเหมือนไม่รีบร้อน แล้วก็มีบางอย่างโผล่พ้นขอบท่อ ไม่ใช่มือ ไม่ใช่เท้า มันคือหน้า หน้าที่ดูเหมือนหน้าคน แต่ไม่มีผิวหนัง มีเพียงกล้ามเนื้อเปลือยเปล่าสีแดงคล้ำ และรอยยิ้มที่กว้างผิดรูป ดวงตาของมันไม่กระพริบ เหมือนคู่ดวงตาที่เด็กหนุ่มเห็นเมื่อคืน เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่จากในท่อ แต่จากหลายทิศทาง เสียงหัวเราะจากใต้ดิน จากฝาท่อถัดไป จากอีกมุมถนน จากเงามืดหลังต้นไม้ ทุกคนเริ่มถอยหนี แต่ไม่มีใครกล้ากรีดร้อง เพราะทุกคนรู้ดีว่าอะไรบางอย่างได้ตื่นขึ้นแล้ว และมันไม่ได้อยู่แค่ในท่ออีกต่อไป ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี แม้จะยังเช้าแต่แสงอาทิตย์กลับมืดลงอย่างผิดปกติ เงามืดจากมุมถนนดูยาวและเข้มขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเหมือนถูกดึงดูดเข้าสู่ศูนย์กลางที่ท่อนั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งพยายามถ่ายวิดีโอ แต่หน้าจอมือถือกลับกลายเป็นสีดำ เสียงแหลมสูงลอดผ่านลำโพงจนเขาต้องรีบปิดเครื่อง หญิงชราสวดมนต์เบาๆในลำคอ ริมฝีปากสั่นไหลไหวตามจังหวะลมหายใจ ตอนนี้มันนั่งนิ่ง เหมือนยอมรับบางสิ่งที่กำลังจะเกิด จากฝาท่อหน้าไร้ผิวหนังนั้นค่อยๆถอยกลับลง เสียงคลานเสียงเล็บขูดกับเหล็กค่อยๆหายไป แต่แทนที่ด้วยเสียงอื่น เสียงของอะไรบางอย่างคล้ายฝีเท้าเล็กๆหลายคู่ เดินช้าๆอยู่ใต้ดิน ไปรอบๆหมู่บ้าน ทีละท่อทีละเส้นทาง เหมือนมันกำลังตามหาบางคน แมวดำลุกขึ้น หันไปมองซอยด้านหลังบ้าน มันเดินช้า หัดหาตามเสียงที่พวกมนุษย์ไม่ได้ยิน แต่ก่อนที่มันจะพ้นมุมกำแพง มันหันกลับมามอง ตรงไปยังชาวบ้านที่ยังยืนตกตะลึง สายตาของมันสื่อบางสิ่ง ไม่ใช่คำเตือนแต่เป็นการบอกลา จากนั้นมันก็หายลับไปในเงามืด ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีแม้แต่เงาของมัน ชาวบ้านยังคงเงียบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไรออกมา เพราะทุกคนสัมผัสได้ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า บางสิ่งที่อยู่ใต้ดิน และตอนนี้มันกำลังขยับตัวเต็มที่ คืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมดยังคงเงียบ เงียบผิดปกติจนน่าขนลุก ไม่มีเสียงหมาเห่า ไม่มีแมวเดินหลังคาไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีด บ้านแต่ละหลังปิดหน้าต่างนั่น ม่านถูกดึงลงจนสุดไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองออกไปข้างนอก แต่บางบ้านยังเปิดไฟ แสงไฟกระพริบเบาๆเหมือนจะดับอยู่ตลอดเวลา ใต้พื้นถนนเสียงฝีเท้ายังดังอยู่ จังหวะสม่ำเสมอ หนักแน่น เหมือนมันใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นทุกวินาที ฝาท่อบางจุดเริ่มมีคราบน้ำขังซึมขึ้นมา แต่มันไม่ใช่น้ำธรรมดา มันเหนียว ข้น และมีกลิ่นแปลก เด็กหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่าง เธอมองออกไปในความมืดโดยไม่มีท่าทีหวาดกลัว เธอพูดพึมพำกับตัวเองเบา ฮ่าฮ่า พวกเขากลับมาแล้ว ดวงตาของเธอเป็นประกายวาวแปลกประหลาด เธอยิ้มมุมปากช้า ฮ่าฮ่า แล้วหันกลับไปมองใต้เตียงของตัวเอง ที่มืดสนิทแต่มีเสียงลมหายใจเบาๆดังขึ้นจากใต้ผ้าห่มที่ไม่มีใครอยู่ เสียงนั้นไม่ใช่ของเธอ กลางคืนดำสนิท หมู่บ้านทั้งหมดยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน สิ่งที่อยู่ใต้ดินไม่ได้มาคนเดียว มันมีพวก และตอนนี้พวกมันเริ่มกระจายตัวแล้ว เงียบแลบเนียนและรอคอยจังหวะ จังหวะที่มนุษย์จะลืม ว่าครั้งหนึ่งเคยมีแมวเฝ้าท่อทั้งวัน และนั่นคือสัญญาณแรกของทุกอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนไป รุ่งเช้าวันต่อมา ท้องฟ้าหม่นเหมือนไม่มีแสงอาทิตย์ กลิ่นอับชื้นแปลกๆลอยอยู่ทั่วอากาศ เหมือนฝนตกแต่ไม่มีเม็ดฝน ผู้คนเริ่มตื่น แต่รู้สึกไม่เหมือนเดิม บางคนลืมตาขึ้นพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งที่หน้าอก บางคนฝันประหลาดในคืนที่ผ่านมา ฝันว่าอยู่ในที่แคบมืดและหนาวเย็น ถูกมองแต่ไม่เห็นผู้มอง ในซอยเล็กด้านท้ายหมู่บ้าน มีฝาท่อหนึ่งเปิดออกไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปใกล้ แต่มีรอยเท้าเล็กๆเปื้อนคราบน้ำสีคล้ำเดินเป็นทางยาวออกมาจากท่อ ลากไปจนถึงประตูบ้านหลังหนึ่ง บ้านนั้นเงียบไม่มีคนตอบรับแม้จะเคาะประตูหลายครั้ง ประตูเปิดอ้าอยู่เล็กน้อย พอให้เห็นความมืดข้างในที่ไม่ควรจะมืดขนาดนั้นในยามเช้า แมวในหมู่บ้านหายไปเกือบหมด เหลือเพียงตัวเดียวแมวดำตัวเดิม มันเดินผ่านหน้าบ้านนั้นช้า ฮ่าฮ่า ส่งเสียงร้องต่ำก่อนจะหันไปอีกทาง มีคนตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ แต่สัญญาณโทรศัพท์ของหมู่บ้านล่มทั้งหมด ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีคลื่นโทรเข้าออก เหมือนหมู่บ้านนี้ถูกตัดขาด ขาดจากภายนอก และถูกเปิดให้ภายในบางอย่างเดินออกมา กลางลานหมู่บ้าน เด็กหญิงที่เคยนั่งริมหน้าต่างเดินออกมาพร้อมกล่องไม้เล็กๆในมือ เธอหยุดยืนตรงใจกลางวงกลม วางกล่องลงอย่างช้าๆก่อนจะถอยหลังสามก้าว ดวงตาของเธอยังคงวาวแปลกประหลาด และเธอยังคงยิ้ม เสียงแหลมเล็กๆดังลอดจากกล่องไม้ เหมือนเสียงกระซิบจากใต้ดิน เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า กลายเป็นเสียงหลายเสียงซ้อนกันวนไปมา ผู้คนเริ่มออกมายืนมอง เหมือนถูกดึงดูดโดยไม่รู้ตัว และที่กลางฝาท่ออีกฝั่งของลาน บางอย่างเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ฝาท่อส่งเสียงเครียด เครียด ชา ละ เหมือนถูกผลักจากด้านล่าง กล่องไม้ตรงกลางลานยังคงสั่นเบา ฮ่าฮ่า เสียงกระซิบจากข้างในดังขึ้นจนชัดเจนขึ้น เขากลับมาแล้ว พวกเขากลับมาแล้ว เสียงซ้ำๆวนไปมาหลายเสียงผสานกัน ไม่มีใครขยับ ทุกคนยืนแล่นิ่งเหมือนถูกสะกด ใบหน้าของเด็กหญิงเงยขึ้น เธอมองไปยังฝาท่อที่สั่นอยู่ห่างออกไป และเธอก็พูดขึ้นเสียงเบาแต่ทุกคนได้ยิน พวกเขาหิวมากกว่าครั้งก่อน แล้วเสียงปังก็ดังลั่น ฝาท่อกระเด็นออกมาราวกับถูกระเบิดจากด้านใน กลิ่นเหม็นเน่าเข้มข้นตลับอวนในอากาศ ไอน้ำร้อนร้อนสีดำลอยขึ้นมาพร้อมเงาสีคล้ำที่เริ่มคลานออก มันไม่รีบร้อน แต่มันแน่ใจในสิ่งที่มันทำ รูปร่างของมันไม่ชัดเจน เหมือนก้อนเงาเคลื่อนไหวมีหลายแขนหลายขา มันคลานพาดผ่านพื้น เสียงดูดกลืนดังซึบซึบเหมือนพื้นดินดูดบางอย่างเข้าไป ผู้คนที่ยืนมองเริ่มตัวสั่น บางคนหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้ตัว บางคนทรุดเข่าลงเหมือนรับแรงอะไรบางอย่างไม่ไหว แต่ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่กรีดร้อง เพราะในห้วงขณะนั้นเสียงหนึ่งดังเข้ามาในหัวของทุกคนพร้อมกัน เสียงไม่ใช่ของมนุษย์ ไม่ใช่ของสัตว์ แต่คือเสียงของสิ่งที่อยู่ใต้ดิน มันพูดเพียงประโยคเดียว พวกเจ้าปล่อยเราออกมาเอง เด็กหญิงเดินไปที่กล่องไม้ เปิดฝาออกช้า ฮ่าฮ่า ด้านในไม่มีของเล่นไม่มีภาพไม่มีเครื่องราง มีเพียงกระจกเล็กๆหนึ่งบาน กระจกนั้นไม่สะท้อนเธอ แต่สะท้อนภาพของคนที่ยืนอยู่เบื้องหลังเธอ คนที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น เงานั้นขยับ และทุกอย่างในลานเริ่มเปลี่ยนไป พื้นลานเริ่มแตกร้าว เส้นรอยแยกเล็กๆลามไปในทุกทิศทาง เสียงเหมือนกระดูกหักดังอยู่ใต้พื้น ตามมาด้วยเสียงสูดอากาศเข้าปอด ยาว ลึก และหิวกระหาย กลิ่นในอากาศเปลี่ยนไปทันที เหมือนสิ่งที่ตายแล้วผสมกับความชื้นของโคลนและเลือด ผู้คนเริ่มหายใจติดขัด บางคนเอามือกุมหน้าอกบางคนทรุดลงกับพื้น เด็กหญิงยืนอยู่กลางเสียงเหล่านั้น แต่เธอกลับนิ่งราวกับทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องธรรมดา กระจกในกล่องเริ่มเรืองแสงสีเทาหม่น และจากในแสงนั้นเงารูปร่างคล้ายคนเริ่มปรากฏขึ้น พวกมันไม่มีใบหน้า ไม่มีตาไม่มีปากมีเพียงรูว่างเปล่าบนหัวกลมเรียบ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเงานั้นยังคงมองตรง มองทะลุผ่านทุกคนเหมือนรู้ว่าใครกำลังหลบซ่อนอยู่ภายในใจ ชายคนหนึ่งลุกขึ้นจะวิ่งหนี แต่ขาของเขาหนักราวกับฝังในดิน เงาเดินผ่านเขาไปช้า ฮ่าฮ่าแต่ทันทีที่มันแตะไหล่เขาร่างของเขาก็ล้มลง ไม่มีเสียงไม่มีเลือด เพียงร่างเปล่าๆทรุดลงเหมือนเปลือกที่ถูกดูดวิญญาณออกไป เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นในทุกมุมของหมู่บ้าน แม้แต่ในบ้านที่ปิดหน้าต่าง แม้แต่ในห้องที่ไม่มีคน เสียงพูดซ้ำเดิมวนไปวนมา พวกเราไม่ถูกลืม พวกเจ้าแค่ไม่กล้ามอง และจากท่อที่เปิดอยู่ เงาใหม่คลานออกมาอีกหนึ่ง สูงกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิม เคลื่อนไหวเร็วกว่าเดิม แมวดำที่เคยเฝ้าท่อโผล่ออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันร้องเสียงแหลมสูงจนฟังแทบไม่เป็นเสียงแมว เสียงนั้นทำให้เงาทั้งหมดหยุดขยับ ราวกับมันจดจำบางอย่าง เด็กหญิงหันไปมองแมว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธและความกลัวซ่อนลึก แกยังอยู่ เธอกระซิบกับมันเบา ฮ่าฮ่า แมวดำขู่ต่ำก้าวเข้าใกล้เธอทีละก้าว ราวกับมันไม่ได้เป็นแค่สัตว์อีกต่อไป มันเป็นผู้รักษาบางอย่าง บางอย่างที่ทุกคนลืม บางอย่างที่ไม่ควรถูกปลดปล่อยตั้งแต่แรก แมวดำก้าวช้า ฮ่าฮ่าแต่ทุกก้าวของมันเหมือนท้องดินสั่นสะเทือนเบา ฮ่าฮ่าเงาที่คลานออกมาจากท่อเริ่มชะงัก ไม่มีเสียงจากพวกมันอีก ทุกสิ่ง หยุดนิ่ง แม้แต่ลมก็เหมือนหยุดพัด เด็กหญิงยืนนิ่ง กล่องไม้ในมือเริ่มสั่นแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเธอจ้องตาแมว แมวจ้องกลับโดยไม่กระพริบตา จากใต้ฝ่าเท้าของแมวดำ แสงสีขาวนวลจางๆค่อยๆกระจายตัวออกไปบนพื้น มันเป็นวงลายโบราณ ที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเคยเห็น เส้นสายวนซับซ้อนแฝงด้วยพลังเก่าแก่บางอย่าง เหมือนกับตราประทับที่ครั้งหนึ่งเคยผนึกสิ่งนี้ไว้ เงาที่ไม่มีหน้าเริ่มถอยหลัง พวกมันส่งเสียงคล้ายคำรามต่ำ ฮ่าฮ่า เหมือนหวาดกลัวเหมือนเจ็บปวด เด็กหญิงกำหมัดแน่น น้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ไม่อีกแล้ว เสียงเธอสั่น เธอทรุดลง มือปิดหูแน่นร่างสั่นเทาเหมือนกำลังต้านบางอย่างในตัวเอง จากกล่องไม้ กระจกแตกดังเพลง ทันใดนั้นเงาทั้งหมดกรีดร้องเสียงสูง เสียงแหลมจนกระจกบ้านใกล้เคียงร้าวเป็นเส้น แมวดำเงยหน้าขึ้น ส่งเสียงร้องอีกครั้ง ดังก้องราวกับสั่นสะเทือนทั้งพื้นดิน แสงจากวงลายโบราณสว่างขึ้น แผ่กระจายเป็นระลอกคลื่นพลังออกไปรอบหมู่บ้าน เมื่อคลื่นแสงนั้นแตะต้องเงาทุกตัว พวกมันเริ่มควันขึ้น ละลายช้า ฮ่าฮ่า ทีละส่วน ทีละเงา ส่งเสียงคล้ายเด็กหลายคนร้องไห้ในเวลาเดียวกัน แต่ไม่มีน้ำตา มีเพียงไอหมอกดำที่หายไปในอากาศ เด็กหญิงลุกขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า ใบหน้าซีดขาวดวงตาแดงก่ำ เธอมองแมวที่ยังยืนเฝ้าอยู่กลางวงลาย แล้วพูดเสียงแผ่วเบา ฉันจำได้แล้ว ลมเย็นพัดวูบหนึ่ง พาเอาเศษใบไม้ปลิวหมุนวนรอบวงลายบนพื้น แมวยังคงนิ่ง สายตาของมันจับจ้องที่เด็กหญิงโดยไม่ละไปทางอื่นเลย เด็กหญิงก้าวเข้าหาวงแสง เท้าเปล่าของเธอสัมผัสกับเส้นลายที่ยังคงส่องประกายอ่อน ฮ่าฮ่า ทันทีที่เธอก้าวเข้าไปด้านใน วงลายนั้นเปล่งเสียงต่ำๆออกมา เหมือนเสียงของบางสิ่งโบราณที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหล เด็กหญิงหลับตาแน่น ภาพในหัวของเธอไหลเข้ามาเป็นกระแส เสียงกรีดร้อง เสียงฝาท่อปิดผนึก แมวเลือด เงา และเสียงสุดท้ายที่เธอได้ยินในความทรงจำ เสียงตัวเธอเองเมื่อหลายปีก่อน อย่าปล่อยพวกเขาออกมา ไม่ว่ายังไงก็ตาม เด็กหญิงทรุดเข่าลงอีกครั้ง เธอเข้าใจแล้ว เธอคือกุญแจ เธอคือหนึ่งในผู้ผนึกดั้งเดิม เกิดใหม่ ลืมทุกอย่าง แต่ตอนนี้ความทรงจำกลับมาแล้ว แมวดำเดินวนรอบวงแสง ช้า นิ่ง เหมือนทำพิธีที่ไม่มีใครเข้าใจ กล่องไม้แตกละเอียดกลายเป็นฝุ่น กระจกที่เคยอยู่ในนั้นไม่มีอีกแล้ว เหลือเพียงเงาสุดท้าย หนึ่งเงาที่ยังไม่หายไป มันสูงกว่าทุกเงาที่ออกมา ร่างของมันแผ่คลื่นความมืดออกมารอบตัว ดวงตาสองข้างปรากฏขึ้นกลางเงานั้น แดงฉาน นิ่ง โกรธเกรี้ยว มันจ้องเด็กหญิง เหมือนรู้ว่าเธอคือจุดจบของมัน แต่เงานั้นไม่หนี มันพุ่งเข้าใส่เร็วและแรงราวกับพายุ ทันใดนั้น แมวดำพุ่งขึ้นขวางไว้กลางอากาศ การปะทะไร้เสียง แต่คลื่นพลังระเบิดออกพัดทุกสิ่งรอบลานให้ลอยกระจาย แสงจากวงลายลุกวาบขึ้นอีกครั้ง สว่างจ้าจนหน้าตาบอด เด็กหญิงหลับตาแน่น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเธอ ไม่ใช่เสียงของแมว ไม่ใช่เสียงของตัวเธอเอง แต่เป็นเสียงของแมว เจ้ารู้หน้าที่แล้วทำให้มันจบ แสงยังคงแผดจ้า กลืนกินเงามืดและเสียงทุกอย่างรอบตัว เด็กหญิงลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอเรืองแสงสีทองอ่อน ใบหน้าของเธอสงบ ไม่มีความหวาดกลัวอีกต่อไป แมวดำยืนอยู่เบื้องหน้าเธอ บาดแผลฉีกลึกบนข้างลำตัวเลือดสีดำหยดลงบนพื้นเงียบ ฮ่าฮ่า แต่ดวงตาของมันยังแน่วแน่ เงาร่างสุดท้ายยืนนิ่ง มันไม่กรีดร้องไม่ขู่คำราม มันจ้องเด็กหญิงและแมวด้วยความแค้นที่เงียบงัน จากพื้นดินใต้ฝ่าเท้าเด็กหญิง เส้นสายใหม่ค่อยๆ ปรากฏ เส้นสีทองวิ่งวนรอบตัวเธออย่างรวดเร็ว เป็นลวดลายที่ไม่มีใครเคยเห็น เหมือนสลักด้วยแสงเคลื่อนไหวเป็นจังหวะ เหมือนกับมันรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป เด็กหญิงยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ปลายนิ้วของเธอสัมผัสกับแสงเหล่านั้น เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเงา มันเป็นเสียงของผู้ที่เคยต่อสู้ก่อนเธอ เสียงของหญิงสาวของชายชราของเด็กน้อยในอดีต ผู้ที่เคยผนึกเงาพวกนี้ไว้ด้วยชีวิต พวกเขาอยู่ในแสง อยู่ในลายสลัก อยู่ในเธอ เด็กหญิงเอ่ยคำบางคำ ภาษาที่ไม่มีในพจนานุกรมใด ภาษาที่เปล่งออกมาเพียงครั้งเดียวในรอบพันปี แมวดำหลับตาหายใจเข้าเฮือกสุดท้าย แสงทั้งหมดพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เหมือนเสาแห่งพลังงานแทงทะลุความมืดด้านบน เงาร่างสุดท้ายพยายามก้าวเข้าไปหาเธอ แต่ร่างมันเริ่มสั่น ผิวเงาเริ่มแตกร้าว ดวงตาสีแดงของมันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ไม่นะ มันส่งเสียงออกมาในภาษาคน เสียงที่เต็มไปด้วยความกลัวครั้งแรก เสียงของสิ่งที่รู้ว่ากำลังจะสูญสิ้น เส้นแสงบนพื้นพุ่งเข้าหาตัวมัน รัดพันบีบแน่น มันดิ้นมันแผดร้อง แต่ไม่มีสิ่งใดหยุดการผนึกได้อีก เด็กหญิงยืนนิ่งกลางแสงนั้น เธอกำลังเปลี่ยนกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและปัจจุบัน กลายเป็นประตูและกลายเป็นตราประทับ แสงสุดท้ายพุ่งกระแทกกลางร่างเงา เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังลั่นลาน แล้วทุกอย่างก็เงียบสนิท ไม่มีแสง ไม่มีเมา ไม่มีเสียงใดหลงเหลือ เหลือเพียงเด็กหญิง ยืนอยู่ลำพัง และแมวดำที่นิ่งสนิทใต้เท้าเธอ เด็กหญิงก้มลง มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปแตะแมวดำที่นอนแน่นิ่ง ขนของมันเย็น แต่ยังมีลมหายใจแผ่วเบา บางเกินจะเรียกว่ารอด เธอหลับตา ฝ่ามือวางลงบนแผ่นหลังของมันอย่างอ่อนโยน จากปลายนิ้วแสงสีทองอ่อนค่อยๆไหลซึม เข้าไปในร่างของแมว ลมหายใจของมันกลับมา ช้าๆ สม่ำเสมอเหมือนสายลมยามเช้า มันลืมตาขึ้น ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่แค่ของสัตว์อีกต่อไป แต่สะท้อนบางอย่างลึกกว่าความทรงจำคำสัญญาและความเสียสละ เด็กหญิงยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ใบหน้าเธอซีดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ในดวงตายังมีประกายอบอุ่น พื้นลานเงียบสงบ แสงทั้งหมดค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงร่องรอยของวงลายที่ไม่เป็นรอยจางบนดิน ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกตัว พวกเขาขยับได้อีกครั้งสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดเป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง บางคนร้องไห้ บางคนกอดกันแน่นโดยไม่รู้ว่าทำไม เพราะแม้พวกเขาจะไม่เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่หัวใจของพวกเขารู้ดีว่าพวกเขารอดมาได้จากสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ แมวดำเดินวนรอบเด็กหญิง มันหยุดตรงหน้าเธอ แล้วเอาหัวถูเบาๆที่มือของเธอ เธอมองมัน เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเธอไม่ออกมาอีกแล้ว ริมฝีปากของเธอขยับ เป็นคำเพียงคำเดียว เบา ลึก และจริงใจ ขอบคุณ จากนั้นเธอก็ล้มลง ช้าเงียบและสงบ แมวนั่งข้างเธอ เฝ้ามอง นิ่ง ไม่ไปไหน เหมือนตอนที่มันเคยนั่งเฝ้าท่อในวันแรก ไม่มีเสียง ไม่มีฝาท่อ ไม่มีเงาอีกต่อไป เพียงท้องฟ้าเช้าที่กลับมาเป็นสีทอง และแมวตัวหนึ่งที่ยังเฝ้าเธออยู่ บทสรุป หลายวันผ่านไป หมู่บ้านกลับคืนสู่ความเงียบสงบ เสียงนกกลับมาร้องในยามเช้า ต้นไม้ที่เคยเหี่ยวเฉากลับเขียวชอุ่มขึ้นอีกครั้ง ไม่มีใครในหมู่บ้านพูดถึงคืนนั้นอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะบางสิ่งไม่ควรถูกเรียกกลับมาอีก เด็กหญิงที่เคยเดินริมหน้าต่างไม่อยู่ที่บ้านหลังนั้นอีก เธอกลายเป็นบางส่วนของสิ่งที่ใหญ่กว่า บางสิ่งที่คุ้มครองหมู่บ้านจากสิ่งมืดมนใต้ดิน และแมวดำยังคงอยู่ มันไม่เดินไปขอข้าวเหมือนแต่ก่อน ไม่อ้อนใครไม่ร้องเรียกใคร มันเพียงนั่งใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งกลางลานหมู่บ้าน จ้องมองท่อระบายน้ำที่ถูกปิดสนิทไปแล้วตลอดกาล ไม่มีใครกล้าเปิดท่อนั้นอีก ไม่มีใครลืมสายตาของมันในวันสุดท้าย ในบางคืนที่หมอกลง ยังมีคนได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาลอยผ่านสายลม เสียงนั้นไม่ได้น่ากลัว แต่เต็มไปด้วยความเศร้าและคำขอบคุณที่ไม่มีเสียง แมวจะลืมหรือไม่ไม่มีใครรู้ แต่หมู่บ้านยังคงปลอดภัย ตราบใดที่มันยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น เงียบมั่นคงและเฝ้า เหมือนวันแรกที่ทุกอย่างเริ่มต้น จบเรื่อง ทีม